สวัสดีครับเกษตรง่ายๆสไตล์มือใหม่มาแล้วครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีซ่อมเครื่องซักผ้า LG Inverter Direct Drive 12 กิโลแบบฝาบนครับ อาการก็คือไม่เดนน้ำและก็ไม่ปั่นหมาดด้วยครับ มาดูครับว่าจะมีวิธีการซ่อมยังไง มือใหม่ก็ซ่อมได้ครับ เรามาดูอาการที่เราเจอนะครับ หลังจากเราทดลองปั่นหมาดดูนะครับ จะเห็นว่า เนี่ยครับลองกดสตาร์ทดูเนี่ย เครื่องจะนิ่งเลยนะครับ ไม่ปั่นหมาดให้เรา ลองมาดูตรงมอเตอร์ด้านหลังนะครับ ที่จะดึงวาล์วน้ำเนี่ยก็ไม่ทำงานครับ ทีนี้ เราไม่รู้ว่ามอเตอร์เสียหรือว่าอุปกรณ์วาล์วน้ำหรือบอร์ดเสียนะครับ เราจะ มาตรวจสอบทีละขั้นตอนดูนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ทำการ หงายเครื่องซักผ้าลงมาก่อนนะครับ เพื่อจะเปิดด้านหลังนะครับ โดยใช้อะไรนุ่มๆก็ได้ครับลองให้มันสูงนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันยังมีน้ำค้างอยู่นะครับ ที่เรายังตักน้ำออกไม่หมดนะครับ จากนั้นก็เปิดฝาหลังครับ จะมี สกรูอยู่4ตัวครับ นี่ครับ ส่วนด้านล่างที่ ปิดกันหนูนี่ครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นพลาสติกธรรมดาไม่มีสกรูนะครับ ขันน็อตก็ใช้ไขควงแฉกครับ หรือควงไฟฟ้าแบบนี้ก็ได้ครับ แบบไร้สายนี่ก็ได้ครับ ไวดี นะครับ เปิดฝาก็ค่อยๆแงะแบบนี้ครับขึ้นมาเนี่ยครับ เสร็จละ ส่วนด้านล่างนี้นะครับ ฝาปิดกันหนูด้านล่าง คือเราดึงลงด้านล่างแบบนี้ครับนี่ครับ ก็ถอดได้แล้วนะครับ ง่ายๆเลย พอถอดมาเราจะเจอมอเตอร์เดนน้ำทิ้งนะครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็ วาล์วน้ำทิ้งอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะทำงานสัมพันธ์กันนะครับ ถ้าเราปั่นหมาดเนี่ย เราสั่งงานปั๊บเนี่ย มอเตอร์มันต้องหมุนมาทางซ้ายนะครับ แล้วเพื่อจะดึงวาล์วให้เปิดให้น้ำไหลออกมา แต่ตอนนี้มอเตอร์ไม่ทำงานเลยนะครับ เราจะถอดมอเตอร์มาดูนะครับ จะมีน็อต10 มิล2ตัวนะครับ โดยใช้ประแจตัวทีนะครับ ในการขันนะครับ ขันออกง่ายๆ สะดวกสุดแล้วครับ ในการรื้ออุปกรณ์นะครับ เนี่ย ทำไมผมถึงไม่ถอดสายตัวนั้นก่อน เพราะว่า ถ้าเป็นเครื่องซักผ้าใหม่ที่ไม่เคยซ่อมนี่นะครับ มันจะค่อนข้างแน่นนะครับ ถอดลำบาก อีกอย่างก็คือขอบด้านข้างมันจะเป็นโลหะ ถ้าเราดึงพลาดก็คือแขนเราอาจจะเวอะนะครับ เป็นแผลได้ เพราะฉะนั้นเราถอดออกมา ถอดมอเตอร์ออกมาก่อนนะครับ จะง่ายกว่านะครับ ขันออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมปลดห่วง วาล์วน้ำด้วยนะครับ ห่วงดึงวาล์วน้ำนะครับปลดออกมาเนี่ยครับ แล้วก็ทำการปลดสายนะครับ ค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับของใหม่ เนี่ยครับเราได้มอเตอร์ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งมอเตอร์เนี่ยมันก็ตรวจสอบยากนิดนึงนะครับ เรามาดูสาเหตุที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับก่อนที่เป็นมอเตอร์ตัวสุดท้ายนะครับ เรามาหาจุดเสียง่ายๆครับ อย่างแรกครับมาหาจุดเสียว่าบอร์ดเสียไหมนะครับ หลังจากเราเสียบปลั๊กนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ วัดดูถ้าบอร์ดไม่เสียมันต้องมีไฟมา2เส้นนะครับ ครับด้านขวาตรงกลางจะเป็น common นะครับไม่มีไฟ แล้วก็ด้านซ้ายต้องมีไฟเนี่ยครับแสดงว่าบอร์ดเขาส่งไฟมาปกตินะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของวาล์วน้ำนะครับว่ามีอะไรอุดตันไหมนะครับมันถึงไม่เดนน้ำ เราลองมาดูครับ เราก็ดึงวาล์วน้ำสายวาล์วน้ำนี่ดูนะครับว่าเปิดได้ไหมนะครับแล้วก็ลอง เป่าลมเข้าไปตรงท่อตรงน้ำเสียนะครับ ถ้าได้ก็คือปกตินะครับเพราะฉะนั้นปัญหาหลักตอนนี้ผมมั่นใจว่าเป็นมอเตอร์ครับ ผมก็ซื้อร้านประจำที่ผมซื้อนะครับถ้าใครอยู่ขอนแก่นร้านนี้นะครับ มีของให้เลือกเยอะนะครับ รุ่นก็คือ TDLG 22A นะครับ ง่ายสุดคือเอาอุปกรณ์เราที่ถอดมอเตอร์น่ะไปเทียบเอาเลยนะครับ ราคาไม่แพงครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเทียบกันเนี่ย ต้องเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ผิดเพี้ยนไม่ได้นะครับ จากนั้นเราลองประกอบดูครับ ประกอบกับนะครับ แล้วก็ใส่ห่วง กับหูวาล์วน้ำทิ้งนะครับ เกี่ยวมอเตอร์กับหูวาล์วน้ำทิ้งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ประกอบมอเตอร์นะครับซึ่งมันจะมีเดือยล็อกอยู่นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะผิดล็อกนะครับมันจะมีเดือยล็อกอยู่ด้านบน จากนั้นก็ขันน็อตเข้าไป2ตัวนะครับ เราขันแค่พอตึงมือนะครับ อย่าพยายามอัดลงไปนะครับเพราะถ้าอัดลงไปแป้นพลาสติกที่รองน็อตนะมันจะแตกได้ ซึ่งถึงตอนนั้นมันจะซ่อมยากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คือค่อยๆขันทีละข้างนะครับ ค่อยๆขันไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะแน่นรู้สึกมันตึงมือก็พอนะครับ นี่ครับ ถ้าใครใช้ไขควงไฟฟ้าผมไม่แนะนำนะครับตัวนั้นนะครับ เพราะบางทีมันไม่รู้สึกนะครับสู้เราใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับ เห็นไหมครับเรียบร้อยละเรามาลองทดสอบดูครับ นี่ครับ ลองปั่นหมาดดูนะครับ เนี่ยเราลองปั่นหมาดดู บังเอิญผมไม่มีแม่เหล็กครับถ้ามีแม่เหล็กเนี่ยฝาปิดมันก็จะง่ายหน่อยนะครับอันนี้ต้อง ใช้มือกดฝาไว้จนกว่ามันจะล็อกนะครับ จนกว่ามันจะล็อก เนี่ยถ้ามันไม่ล็อกมันจะมีอะลามเตือนนะครับเราต้องกดจนกว่า เครื่องจะล็อกนะครับ เนี่ยล็อกเรียบร้อยนะครับทีนี้เราไปดูมอเตอร์ครับ มอเตอร์เดนน้ำทิ้งว่าจะทำงานไหมนะครับ เห็นไหมครับทำงานนะครับหมุนมาทางซ้ายแล้วก็ดึงวาล์วเปิดน้ำแล้วครับตอนนี้ วาล์วเปิดน้ำก็คือ ถ้ามีน้ำขังในท่อก็จะไหลทิ้งแล้วครับ บังเอิญตอนนี้เราหงายเครื่องอยู่มันก็เลยไม่ไหลออกมา เดี๋ยวเราจะตั้งเครื่องมาปกติครับ เราลองทดสอบการเดนน้ำดูนะครับ เนี่ยถ้าแบบนี้ก็คือ น่าจะใช้ได้แล้วครับทีนี้มาดูโปรแกรมปั่น โปรแกรมปั่นก็ใช้ได้ปกติครับ ทำงานต่อเนื่องกันเลยครับเนี่ย นะครับมอเตอร์ปั่นก็ทำงานละ นี่เรามาตั้งแล้วก็ลองทดสอบการเดนน้ำดูนะครับ ตั้งปั่นหมาดเหมือนเดิมครับ สตาร์ทแล้วก็รอให้ฝา เครื่องซักผ้าล็อกนะครับ เห็นไหมครับ น่าจะปกติแล้วครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าการเดนน้ำใช้ได้ไหม เดนน้ำปกติแล้วครับ ได้ปกติน้ำที่ค้างท่อที่อยู่นะครับเนี่ยได้ปกติแล้ว แสดงว่าโอเคครับเราซ่อมถูกแล้วครับแบบนี้นะครับ เหลือตัวสุดท้ายคือปั่นหมาดนะครับ เนี่ยปั่นหมาดก็ทำงานนะครับ เรียบร้อยครับสาเหตุเราสามารถซ่อมได้แล้วทีนี้ก็ประกอบกลับครับ การประกอบกลับก็ง่ายๆครับ เราเสียบจากด้านล่างขึ้นมานะครับ นี่ครับ พลาสติกมันจะยืดหยุ่นหน่อย นะครับเสียบเข้าไปค่อยๆดันขึ้นไป จะมีล็อกบนนิดนึงนะครับแล้วก็ล็อกคลิปล็อกล่างนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วครับ จากนั้นก็ประกอบฝาหลังครับ ปิดฝาหลังให้เรียบร้อยนะครับ อย่างตัวนี้งออย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ยแล้วก็ตบลงไป มันจะมีสกรู4ตัวนะครับ ขันให้เรียบร้อยนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับสายดินนะครับอย่าลืมต่อนะครับ ต่อให้เรียบร้อยท่อเดนน้ำก็ต่อให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นค่อย ขยับเข้าที่นะครับ นี่ครับ ทำได้ไม่ยากครับ เราค่อยวิเคราะห์ไปทีละอาการนะครับวิเคราะห์ไปเรื่อยๆนะครับ คือเราจะไม่ข้ามขั้นไปถึงขั้นที่เปลี่ยนมอเตอร์เลยนะครับเพราะว่าเราต้องดูก่อนบางทีสาเหตุการเสียของมันอาจจะเป็นที่บอร์ดก็ได้หรือเป็นที่สายขาดหรือเป็นที่ท่อน้ำตันก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องวิเคราะห์ไปทีละอาการนะครับ ทำแบบนี้นะครับรับรอง ได้แน่นอนครับ ลองทำกันดูนะครับ ถ้าเจอสาเหตุแบบนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อว่ามีคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมา จะได้ไม่พลาดครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ